โรงพยาบาลสนามณวันนี้ก็ปิดชั่วคราวนะหลังจากปิดแล้วก็เพื่อความมั่นใจนะแล้วก็ในเรื่องของการที่จะป้องกันโรคให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทางหน่วยงานที่รับผิดชอบนะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะก็ได้มีการระดมกัน Big Cleaning Day นะก็ขอเรียนว่าในเรื่องของการฆ่าเชื้อการเช็ดทุกภาชนะผิวสัมผัสนะครับก็จะทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ขอสร้างความมั่นใจให้บุคลากรที่อยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนักศึกษาที่จะเข้ามาแล้วก็ พี่น้องประชาชนที่อยู่โดยรอบชุมชนนะครับก็เราจะทำให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อ ไม่ให้เชื้อค้างคาอยู่ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับแล้วก็พร้อมนะครับที่จะ เปิด ถ้าสมมุติว่ามีอุบัติเหตุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นนะก็ขอเรียนผู้ที่เกี่ยวข้องและก็คนที่จะต้องมาใช้สถานที่อย่างนี้ได้สบายใจนะครับแต่สิ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือท่านต้องไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนไว้ด้วยนะเพื่อในระยะยาวนะเราไม่อยากให้เกิดระลอกที่สี่ขึ้นมาในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็ อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างไรก็คือหนึ่งวันนี้เป็นวัน Big Cleaning Day นะครับก็คือวันนี้เป็นวันการช่วยกันระดมสภากำลังทั้งทุกทุกฝ่ายนะครับมาช่วยทำความสะอาดกันภายในหอประชุมวชิราลงกรณ์ของเรานะครับหรือเรียกง่ายโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับเบื้องต้นนะครับวันนี้แม่งานหลักก็คงจะเป็นโรงพยาบาลสุราษฎร์โดยทีม IC ของโรงพยาบาลสุราษฎร์ซึ่งมั่นใจได้นะครับว่าในการทำความสะอาดหรือ Big Cleaning Day เขาดูแลโรงพยาบาลสุราษฎร์ในภาพรวมมาแล้วฉะนั้นวันนี้เขายกระดมพลสภากำลังทั้งหลายมาดูแลโรงพยาบาลสนามของเราโดยการทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทีมงานขัดล้างทำความสะอาดทั้งหมดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากรของเราภายในมหาลัยสร้างความมั่นใจให้กับน้องๆนักศึกษานะครับ ผมอยากจะบอกว่าในภาพรวม ที่ผมมาอยู่ข้างในนะครับเบื้องต้นความน่ากลัวมีไหมแรกๆก็มีความน่ากลัวนะครับเรื่องเรื่องกับการติดเชื้อแต่จริงๆทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่ที่ ที่ความรับผิดชอบตัวเองของเรานะครับผมอยู่ใกล้ผมจะรู้ว่าฝั่งฝั่งหนึ่งจะเป็นผู้ป่วยฝั่งหนึ่งจะไม่ป่วยเราเราก็จะ safe zone ของเราได้ดีณวันนี้ยิ่งมีการ clean ในภาพรวมอย่างนี้ เชื่อมั่นเลยครับว่าในภาพรวมในในหอประชุมวชิราลงกรณ์อันเป็นมหาลัยของเราเนี่ยจะเป็น พื้นที่ที่สะอาดพร้อมเปิดใช้บริการได้เหมือนเดิมพร้อมเปิดใช้อาคารได้เหมือนเดิมครับมั่นใจครับที่สำคัญนะครับก่อน ก่อนอื่นครับหลังจากนี้ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องในมหาลัยเราก็คือไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันนะครับวัคซีนเท่านั้นครับที่จะป้องกันในภาพรวมของเรานะครับ ฉีดวัคซีนตัวไหนก็ได้ครับแต่ขอให้เข้าร่างกายเราก่อนครับ